สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกับพี่ฝนเช่นเดิม วันนี้เรามาหาคุณยายอีกแล้ว แต่ว่าคราวนี้เราจะมาลองเล่นแบบ hard ดูบ้าง เพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยเล่นแบบ easy ไปแล้วนะจ๊ะ แบบ hard ไม่รู้จะยากขนาดไหนนะ แต่ตอนนี้คุณยายยังขี้มูกไหลเหมือนเดิม <laughs> เอาเป็นว่าเราไปเริ่มเล่นกันดีกว่าจ้า เอาแล้ว ตอนนี้เราอยู่ในบ้านของคุณยายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราออกไปดูข้างนอกดีกว่าว่า คุณยายเขายังอยู่ที่เดิมหรือเปล่า แต่เดี๋ยวก่อน โอ้โห อย่าบอกนะว่า น้ำเขียวๆตรงนี้ น่าจะเป็นขี้มูกหรือเปล่าเยอะมากเลยอะ ลองลงไปดูข้างล่าง เขาบอกว่าให้เราเก็บ กุญแจนะจ๊ะ ฮึบ โอ้เต็มไปหมดเลยอะ ลองไปดูก่อน ฮึบ เปิดประตูเข้าไป <laughs> นี่ไง โหลคุกกี้ยังอยู่จริงด้วยอะมาแล้วคุณยาย คราวนี้เราจะต้องหนีต้องหลบสิ่งกีดขวางซะด้วยทุกคน โอ้โห โดนซะแล้วอะ เก็บกุญแจ ฮึบ เก็บกุญแจได้แล้ว หลบคุณยายอ้อ กุญแจมาแล้ว กุญแจอยู่ไหม อยู่ <laughs> คุณยายก็อยู่แถมคราวนี้คุณยายวิ่งเร็วด้วย วิ่งเร็วมาก ขึ้นบันได ขึ้นบันได คุณยายขึ้นอะไรมา นี่ เครื่องทุ่นแรง เปิดประตู ประตูทางนี้ ฮึบ ไขได้แล้ว เข้ามาแล้ว โอ้ คุณยายนอนหลับอ่ะโอ้เดี๋ยวเขาตามได้ด้วยเหรอ โอ้ ตกใจหมดเลย งั้นเอาเป็นว่าเราไปดีกว่า อันนี้คืออะไรเอ่ย มันมีที่เรืองแสงด้วยเหรอ มันหมายความว่าเราห้ามโดนแน่นอนเลยอะ เดี๋ยวก่อน อะไรอะตกลงโดนได้ไม่ได้ อ๋อโดนไม่ได้จริงด้วย เอาใหม่ เดี๋ยวก่อน <laughs> โอ้ลำบากลำบนคราวนี้ลำบากมากทุกคน นี่ โอ้โห เกือบไป นี่ ทางนี้ผ่านได้ ชึบ ฮึบ ฮึบ นี่ ง่ายๆ เล่นไม่ยาก ปรับ นี่ เสียงคีย์บอร์ดดังมาก <laughs> เดี๋ยวไปต่อ นี่ มาต่อ เฮ้ย มีโห มีหนูเหรอ โอ้คราวนี้มีสิ่งกีดขวางเพิ่มขึ้นมากลายเป็นหนูยักษ์นะจ๊ะ เอาละไปต่อได้ นี่อะไรอ่ะ ให้เรากระโดดขึ้นไปบนนี้ ฮึ ฮึเอาหน้าไถ เฮ้ยเกือบไป เกือบไม่รอด ไปกันดีกว่า เปิดประตู ชึบ เดี๋ยวนะ ตรงนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลง ไม่มีนะจ๊ะ งั้นเราก็ไปกันต่อดีกว่า โอ้โอ้นี่ไงมันเพิ่มสิ่งกีดขวางมา กระโดดผ่านไหม <laughs> กระโดดไม่ผ่านอ่ะทำไม ฮึบ ฮึบโอ้โห อยากจัดไปแล้วคราวนี้ ต้องมาทางนี้ทุกคน ไปต่อ นี่ อุ้ย ขี้มูกถึงตรงนี้เลยเหรอโอ้ขี้มูกเยอะมากชึบ ฮึบ ฮึบเย่ ไปต่อ นี่ลงมาแล้วคราวนี้เราต้องหนีคุณยายทุกคน คุณยายอยู่ไหนอะ โอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไงต้องหนีลงหลุม เดี๋ยวคุณยายทำไมวิ่งแล้วจังฮึบนี่เรียบร้อย ได้แล้ว ลงมาแล้วอ่ะ ทีนี้เราก็ต้องเข้าไปในถ้ำต่อนะจ๊ะ โอ้มีสิ่งกีดขวางเพิ่มขึ้นน่ะ ว้าวโอ้ เฮ้ย ฮึบโอ้โหกว่าจะกระโดดมาได้ ตรงนี้มีสิ่งกีดขวางเพิ่มขึ้นมาเยอะจัดเยอะจัด เดี๋ยวอันนี้ไปยังไงอ่ะ อ๋ออันนี้ขึ้นลิฟต์มาแล้วก็ไปเหมือนเดิม เราจะต้องขึ้นไปด้านบนให้ได้นะทุกคน นี่ โอ้โห ลิฟต์ก็น่ากลัวจัดวันนี้มาคนเดียวอ่ะ ฮึบ ลองดูซิว่าเราจะสามารถผ่านไปได้หรือเปล่าโอ้ โหมันมีลูกไฟตกลงมา โอ้แบบยากแบบยากจัดๆเลยนี่ นี่ มีลูกไฟตกลงมาต้องคอยจับจังหวะให้ดีต้องคอยกระโดดขึ้นไป นี่แบบนี้ ไปได้หรือเปล่าจะไปได้หรือเปล่า นี่ผ่านแล้ว ต่อไปอะไรเอ่ย เป็นอันนี้โอ้ <laughs> ตุยเฉยเลย ปึ๊บนี่ไปข้างๆนี่ข้างๆก็ไปได้ทุกคน ทางนี้คืออะไรเอ่ย โอ้คุณยายเหรอ โอ้เดี๋ยวนะโอ้นี่ อันนี้แบบยากจัดเนี่ยอันนี้จะยากมากเลยอ่ะเพราะว่ามีลูกคุณยายตามติดตลอดเวลาเลย <laughs> จำไม่ได้ด้วยว่าไปทางไหน ถูกทางไหมเนี่ยถูกทางเปล่าเฮ้ยนี่ไงถูกทางแล้วเพื่อนโอ้โห <laughs> เพื่อนไม่รีบขึ้นมาไม่รีบขึ้นมาล่ะ ไม่ขึ้นมาเหรอ เพื่อนรีบขึ้นมาเร็วเข้า เพื่อนต้องรีบแล้วอย่างนี้ เดี๋ยวเจอคุณยายอีก เราต้องวิ่งอ้อมก่อนทุกคน <laughs> เดี๋ยวคุณยายติดบั๊ก ไปต่อ มันวิ่งเร็วได้ไหมเนี่ย วิ่งเร็วไม่ได้นี่กระโดดลงท่อเลยเปิดประตูชึบผ่านแล้ว หนูแบบตัวใหญ่มาก หนูตัวใหญ่มากตัวใหญ่จัดนี่ไปต่อฮึบฮึบฮึบอีกนิดเดียวก็ถึงแล้วถึงหน้าประตูแล้วทุกคน เปิดเจอคุณยายไหมเนี่ยนี่ไงตรงนี้รถ ไปแล้วนะ คราวนี้เราจะไม่ตก เราห้ามตกนี่ไปแล้ว ผ่านแล้ว ฮึบ นี่ไงแค่นี้เองเรียบร้อย1 นาที ต้องลง แล้ววิ่งขึ้นไปอันนี้อีกนิดเดียวก็ผ่านแล้วอันนี้ต้องวิ่งผ่านอันนี้ลูกกิ้งนี่ หลบก่อนหลบก่อน ไหมพรมคุณยาย ถ้าโดนไหมพรมคุณยายเข้าไปมีหวังหือตุยแน่นอน ให้หล่นลงมาก่อน ไปได้แล้วนี่ทีนี้ก็ผ่านเรียบร้อย <laughs> โอ้โหถึงจนได้นึกว่าจะไม่ผ่านแต่ก่อนอื่นนี่เราจะต้องไปหยิบคุกกี้ทุกคน มาแล้ว กระสุนคุกกี้คุณยายอยู่ไหน คุณยายอยู่ไหนเอ่ย มองหาก่อนนี่ไงมาแล้ว มาแล้วหนึ่งตึมตึมนี่มาแล้วต่อเลยตึม ต่อไปมายังโอ้คราวนี้มาเยอะจัด ตึมตึมอย่าอยู่เฉยอย่าอยู่เฉยเพราะว่าคุณยายเดี๋ยวดักข้างหลังอีกคุณยายมาข้างหลังเพียบ คุณยายมาทุกทิศทุกทางนี่ไงเห็นไหม คุณยายจะมาทุกทิศทุกทางแบบนี้ไม่ได้ตึมตึมนี่หมดแล้ว โอ้ สุดยอดว้าแบบ hard ผ่านจนได้ทุกคนเยี่ยมเลย <laughs> โหนึกว่าจะไม่ผ่านแล้วซะอีกเดี๋ยวขอขึ้นไปข้างบนหน่อยนะ โอเค ในที่สุดเราก็สามารถผ่านด่าน มากินคุกกี้ฟรี เยี่ยมเลยทุกคนคุกกี้อร่อยชะมัดเลยอ่ะดูดิกินแล้วตัวโตด้วย <laughs>